วันนี้จะแกง ปลานิลใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ จะมาหาเด็ดพริกก่อน แล้วก็ใบแมงลัก ปลูกเองค่ะ ในบ้าน เอามะนาวไว้สักลูกหนึ่งค่ะ ตอนนี้มาเอาตะไคร้นะคะ อันนี้ขุดขาก่อน ได้แล้ว ตอนนี้ผักเราก็ เก็บครบแล้วนะคะ นะคะ ไปทำกัน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมาทำ จะมาแกงไอ้ปลานิลนะคะ ปลานิลกับใบ มะขาม อ่อนนะคะ ก็จะมีใบมะขามมะนาว ไอ้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอม หอมแดงนะคะ แล้วก็ใบแมงลักด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปลาร้า มะเขือเทศพริก เกลือผงปรุงรส ตอนนี้เราเริ่มทำเลยนะคะ ข่าตะไคร้ลงเลยค่ะ หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็เกลือผง ปรุงรสลงเลย เสร็จแล้วก็เอาปลาลงเลยนะคะ รอให้เดือดสักพักประมาณสิบนาทีก็ปลาก็สุกแล้ว เราค่อยมา ใส่มะเขือใส่ เครื่องปรุงนะคะ ใส่ปลาร้าอีกรอบหนึ่ง ปลาเราเดือดได้ที่นะคะ ถ้ามีฟองก็ซ้อนออกได้นะคะ ก็ใส่ ใบมะกรูด พริกแล้วก็ มะเขือลงเลยค่ะ ปลาร้านะคะ ถ้าแกงแบบอีสานนี่เราใส่ปลาร้านิดนึงนะคะ ที่บ้านชอบกินปลาร้าค่ะ ก็เลยต้องมีติดไว้ ซิมและจืดนิดนึง เติมเกลือกับผงชูรสลงนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ใบมะขามอ่อนเลย อยู่หลังบ้านหมดค่ะเนี่ย ปลูกไว้ เผื่อเวลากินก็จะได้กิน จะได้ออกไปมีเด็ดมากินได้ ตามด้วย ต้นหอม หอมเปรย์ แมงลักนะคะ หรือภาษาอีสานผักอีตู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวด้วยนะคะ ใส่มะนาวจะหอมค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงปลานิลใส่ใบ มะขามอ่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ของเราก็เสร็จแล้วนะ อร่อยมากเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่กลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วเราก็อันนี้พริกพริกแห้งคั่วนะคะ บิดลงเลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ